นี่ ลองถอดท่อน้ำออกมาดูสินี่ คลายแล้ว ดึงออกมา โอ้ย โอ้โหดูสภาพน้ำนะ ชัดเจนนะเว้ย เว้ยมีแต่คราบสนิมเว้ย นะ สวัสดีครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะกับงานซ่อม ดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ โปรตอนเอ็กโชล่ามีปัญหาเรื่อง น้ำเดือดน้ำดัน น้ำหายความร้อนขึ้น เครื่องน็อกดับกลางอากาศ นะคันนี้ยกสไลด์มานะครับ ให้ไปดูปัญหาเบื้องต้นที่เราจะซ่อมเครื่องนะครับ มาทีมงานตัดดู อันนี้ ปัญหาหลักๆเลยนะ ขาดการดูแลบำรุงรักษานะดูนะ นี่ฝาหม้อน้ำ ยาง ขาดหายไปนะครับ ยางขาดหายแล้ว สังเกตนะน้ำวนแบบนี้ แสดงว่า เราน้ำมีไหมไม่น่ามีแต่ว่าสตาร์ทไปสักพักหนึ่งเห็นฟองไหมครับ ฟองอากาศมาแล้วนะ นี่นะชัดเจนนะครับ ฟองอากาศมา คันนี้ไม่รอดนะต้องเปิดฝาสูบนะครับ เห็นไหม นี่นะอาการฝาสูบโป่ง แรงดันรั่ว ออกจากห้องเผาไหม้นะดันให้น้ำมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะ คันนี้ต้องเปิดฝาสูบ วัดดูเสื้อสูบใส่หน้าฝาสูบ นะแล้วก็ประเก็น ไม่รู้ว่าเคยใส่เคยทำมาหรือยังนะกับฝาสูบคันนี้นะต้องเปิดมาดูก่อนนะครับต้องดูหน้างานนะว่า จะผ่านไหมนะแล้วดูสภาพน้ำนะครับ สนิมล้วนๆสนิมล้วนๆนะชัดเจนนะครับดูนะนี่ ภาพสนิมหมดเลย นะ นี่ เกาะเต็ม ก็ เคสนี้เปิดฝาสูบนะดูด้านในกันนะอีกทีหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวเราแก้จบให้แน่นอนนะคันนี้นะ เบื้องต้นมานะ น้ำอาจจะไล่ระบบไม่ดีนะครับ สตาร์ทไปสักพักหนึ่งนะครับเห็นไหม พออากาศเริ่มหายนะครับ เดี๋ยวเคสนี้เดี๋ยวผมจัดระบบน้ำก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเปิดฝาสูบนะฮะ พอสตาร์ทไป น้ำ ไม่เป็นฟองอากาศแล้ว หายไปแล้วนะครับ นะ แต่ว่าความร้อนขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ระบบน้ำก่อนคันนี้นะคันนี้เราจะไล่ระบบน้ำก่อน เอารถถอยออกไปล้างทำความสะอาด ถอดท่อยางน้ำออกมานะ วาล์วน้ำอยู่ตรงนี้ถอดออกเลยไล่ ดูว่ามันจะสกปรกขนาดไหนคันนี้นะ ชัดเจนนะ ผมว่าฝาสูบยังไม่เสียนะครับคันนี้ ถ้าโชคดีก็คือได้ระบบน้ำเปลี่ยนฝาหม้อน้ำ และหม้อน้ำตันหรือไม่ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ชัดๆนะครับสภาพ นะ โอ้ขาดการดูแลอย่างสูงนะครับคันนี้ เคสนี้ เดี๋ยวเราลองล้างดูก่อน ล้างระบบน้ำก่อนนะถ้า มันปกติดีนะ จะแจ้ง FC นะครับเปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำเลยนะ ผมว่าฝาสูบไม่โป่งหรอกครับ เคสนี้นะ เพราะว่ารถเพิ่งยกมานะครับ รถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเกิดจาก น็อกเซนเซอร์ทำงานนะ ตัด ส่งสัญญาณไปกวนทำให้ กล่อง ไม่สั่งทำงานนะทำให้เครื่องยนต์มันดับนะครับ ประมาณนั้นนะกับเคสนี้เดี๋ยว ดูเรื่องน้ำก่อนนะครับ นี่ ลองถอดท่อน้ำออกมาดูดินี่ คลายแล้ว ดึงออกมา โอ้ย โอ้โหดูสภาพน้ำนะ ชัดเจนนะเว้ย เว้ยมีแต่คราบสนิมเว้ย นะ เปิดน้ำไล่ มีวาล์วน้ำไหม ส่องเข้าไปดูดิมีวาล์วน้ำไหม นี่วาล์วน้ำก็อยู่ตรงนี้นะ ให้ดูเลย มีไหม ถอดออกไปแล้วนะไม่เหลือแล้วนะวาล์วน้ำนะโอเคไล่ง่ายเลยทีนี้ กรอกน้ำเข้าไปเอามืออุดตรงนี้ หาผ้าหรืออะไรมาอุดก็ได้กรอกน้ำเข้าไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องออก อ๋อ ทีมงานเราไล่น้ำจนสะอาดแล้วนะ นี่เปิดเข้าไปครับ สตาร์ทเครื่องเลยสตาร์ทเครื่องมาดิดำไหม นี่ดูน้ำที่ไหลออกไปนะครับ แดงเถือกอยู่ตรงนู้นเลย เนาะ เร่งดู เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง ดึงมา ตอนนี้ไม่มีวาล์วน้ำนะเราเปิดน้ำแล้วก็ไล่เลยนะ ถ้ามีวาล์วน้ำอยู่ถอดวาล์วน้ำมาก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ แดงอยู่
ใส่น้ำยาไหม
แดง
ใส่น้ำยาได้ไหม
น้ำยาอะไร ไม่ได้ไม่ต้องใส่ ไล่น้ำเปล่าไว้เลย
เออต้องถอดข้อนี้ไม่เอา
นะ ด้านในเครื่อง เริ่มแดง นี่ท่อหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเนี่ย เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆล้างไปค่อยๆล้างไปนะ ล้างเครื่องไปเลยนะ ไล่ไปเรื่อยๆจนใส ไล่น้ำไปเป็นชั่วโมงแล้วดูแล้วดูคราบสนิมที่ตกมานะ กับคันนี้นะที่ตกค้างอยู่นะ โอ้โห เยอะมากนะครับ ด้านล่างเป็นไงด้านล่าง ใสแล้วนะ ใสแล้วใสแล้วนะ อันนี้ต้องถาม FC ทีว่าหม้อน้ำจะเปลี่ยนไหมนะครับ เพราะว่าคราบสนิมมันอยู่ในหม้อน้ำเยอะมากนะ ปรึกษากับ FC ทีครับถ้าเปลี่ยนก็เดี๋ยวจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้นะครับกับเคสนี้ครับ เดี๋ยวคันนี้นะเราจะเช็ครั่วก่อนนะครับ ใส่ท่อเข้าไปใส่พัดลมเข้าไปนะ ทำการเช็ครั่วก่อนนะครับ จัดการดูแลอย่างเดียวเนาะคันนี้ เรื่องน้ำ รั่วไหม ไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีที่รั่ว อ้าวขึ้นแล้วนี่ค่อยๆใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวเครื่องมือพังไม่คุ้ม เดี๋ยวล่ม น้ำมัน ยังไม่มีเต็มในระบบนะครับมันก็เลยอัดขึ้นช้าหน่อย เราเติมน้ำเข้าไปประมาณ 2-3 ลิตรนะครับ เพื่ออัดเช็ครั่วนะฮะ ว่าจะมีรอยรั่วไหมนะถ้าไม่มี เราจะนำฝาหม้อน้ำที่เป็นปัญหานะครับ มาเปลี่ยน แล้วก็ลองวิ่งดูก่อนนะว่าความร้อนมันจะขึ้นไหมนะ พอแล้ว ทีนี้อัดไว้ที่1 บาร์นะครับ นะ อัดทิ้งไว้1 บาร์ ทิ้งไว้ก่อน10 นาทีเลยนะหลังจากนั้นมาดูกันนะถ้ามันตกลงก็แสดงว่ามีที่รั่ว ถ้าไม่ตกก็ จะนำฝาหม้อน้ำมาเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็ลองวิ่งทดสอบก่อนนะครับ เอาประหยัดตังค์ไปนะครับ เสียค่ารถสไลด์มา <laughs> แต่จริงๆเสียค่าซ่อมบำรุงดีกว่านะครับ ซ่อมบำรุง ดีกว่าเสียค่ารถสไลด์นะฮะถ้ารถสไลด์นี่มันเสี่ยงที่เครื่องยนต์จะพังนะครับหรือว่ารถเสียรถพังนะครับ ดูแลบำรุงรักษา เรื่องเครื่องยนต์นะพวกระบบน้ำนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีนึงก็เข้ามาเช็คมาตรวจดูนะต่อไปจะทำอะไรนะ แบบนี้มันเสี่ยงมากที่รถมันจะพังนะครับเครื่องพังเสียกันหลายหมื่นเลยนะ ถ้าเคสนี้ผ่านก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผม อ๋อโปรตอนคันนี้นะครับ ผมให้ทีมงานออกไปวิ่งทดสอบแล้วนะครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับ น้ำไม่ดันนะฮะ ปกติถ้าจอดปุ๊บ ถ้าฝาโกงน้ำจะดันออกมาตรงท่อพักน้ำหรือถังพักน้ำตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ จบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ไม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำนะว่ารถมัน overheat มาน้ำมันเครื่องมันหมดคุณภาพแน่นอนนะความร้อนสูงนะครับ แนะนำเลยฮะเวลาเครื่อง overheat เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะฮะ เดี๋ยว ทำเสร็จหมด ดูแลความเรียบร้อยเสร็จ ออกไปวิ่งทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นะโปรตอนกันนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะ หม้อน้ำไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ได้ ลองวิ่งทดสอบแล้วนะให้ FC ทดสอบก่อนส่งนะ ก็ให้ทีมงานเราออกไปทดสอบ วิ่งไปเลย รถติดๆนะช่วงนี้รถก็ติดอ่ะ นี่นะความร้อนไม่มีขึ้นนะคันนี้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ แล้วก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ ล้างระบบหม้อน้ำนะครับ ท่อน้ำ ตัวไหนที่รั่วซึม เรา เปลี่ยนให้นะครับ จบงานพร้อมส่งงานแล้วนะคันนี้ โปรตอนเอ็กโซล่านะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.